สวัสดีครับ วันนี้เกษตรยามว่างครับ พามาเข้าป่ากล้วยนะครับ ที่ไม่ได้มานานนะครับ ตอนนี้ หนอนกอระบาดนะครับ ตายครับ ตอนนี้ลามหมดแล้วนะครับเนี่ย มีลูกแต่ก็ไม่สมบูรณ์นะครับ อากาศก็แรงมากเลยครับ ทั้งลมทั้งแดด นี่ครับ ต้นนี้เพิ่งออกลูกนะครับ ออกแล้วเขาก็ เป็นเลยครับ ในกอเดียวกันนะครับเครือนี้ก็ไม่สมบูรณ์นะครับนะลูกเขา จะรีบๆนะครับ ปลูกกล้วยก็ ไม่กล้วยนะครับ ปลูกง่ายครับแต่ดูแลยาก กำลัง ระบาด ไปทั่วแปลงครับตอนนี้ เดี๋ยวก็จะ ขุดหนอ ปลูกใหม่ครับปลูกข้างๆนี่แหละ ทดลองดู จะไม่ไถนะครับ ปลูกระหว่างกลางนะครับ หน้าฝนกับหน้าแล้งต่างกันครับ เหลือกอนี้ครับ ทำยากนะครับกล้วย ทางที่ดี ปลูกแค่1รุ่น2รุ่น แล้วก็ ไถปลูกใหม่ครับ เพราะว่ารุ่นแรกก็จะได้กินอยู่ ทำเหมือนกล้วยหอมทองครับ ถ้าเราเลี้ยงหน่อมาถึงรุ่น2รุ่น3แล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ5 วันให้น้ำทีครับ เปิดทั้งวันเลยครับ ตกเครือหมดครับ ตกเครือก็เป็นโรค ไม่ได้กินครับ ดูกอนี้ กอนี้เป็นกอที่เหลือไว้ ที่ว่าต้นแม่เขาเป็นตายพายนะครับ เป็นโรค นี่ครับ ลูกเขา ตอนแรกสวยมากเลย แต่ตอนนี้ดูสิครับ ใบหักลงหมดแล้วครับ บอกว่าขาดน้ำไหม เขาอยู่กับหัวสปริงเกอร์เนี่ย ถ้าเขาสมบูรณ์เขาก็จะ ลูกยาวครับ นี่ครับ บางกอเขาก็ ออกมาก็สมบูรณ์ครับ แต่ว่าไปสักพักครับ เดี๋ยว ใบเหลืองก็จะเข้าแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะปลูกตรงกลางนี่ครับ จะตัด ชุดนี้ก็จะขุดหน่อนะ แช่น้ำยาก่อนครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไง แช่น้ำยา แช่ยา แล้วค่อยปลูก แล้วก็จะ เปลี่ยนระบบน้ำครับ จะกลับไปใช้น้ำหยด ตอนนี้เป็นสปริงเกอร์ จะกลับไปใช้น้ำหยดกอใครกอมันครับ เป็นแบบเจาะครับ แบบท่อ PE เปลี่ยนระบบน้ำดู เพราะว่านี่เหมือนน้ำมันไม่ถึงครับ รถเยอะจริงนะครับ แต่ว่า เพราะว่าสังเกตดูกอไหนที่ ท่อแตกครับ เขาจะสมบูรณ์อยู่ตลอดนะ แต่ต้นไหนที่เขามีหัวสปริงเกอร์ก็รดปกติ แต่เขาก็ ไม่งามนะครับ แสดงว่าน้ำไม่ถึง ตอนนี้ไม่ค่อยได้ตัดแต่งใบนะครับ เพราะว่าให้ใบเขา บังลำต้นครับ เพราะว่าแดดแรงครับ แดดมันแรงเกินก็ให้ใบเขาปิด ตรงโคนไว้ครับ ให้ไม่ให้เขาโดนแดดเต็มที่ ค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะครับ กับสวนกล้วยมะลิอ่องเกษตรยามว่างครับ